ดาลีน ริทิชา ลูกสาวของมาควิชทิเซียเพื่อนของดาลีน ฉันได้ยินมาว่าเธอล้มหมดสติอีกแล้วน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม ริส เกิดอะไรขึ้น ฉฉัน ฉันนึกว่าเธอเป็นอะไรไปแล้ว ฉันดีใจจังที่เธอยังดูแข็งแรงดีอยู่ โอ๊ะโอ๊ะอันที่จริง เควสเสริม ตามหานิยายเล่มแรกกำหนดเวลา สิบสอง วันบทลงโทษหากล้มเหลว ความตาย สุดท้าย มันก็เกิดขึ้นแล้ว สามวันก่อน ฉันได้รู้ความจริงว่าร่างที่ฉันสิงอยู่นี้ อาจจะตายได้ทุกเมื่อ หลังจากได้ยินเรื่องที่น่าตกใจ แบบนั้นฉันก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดในทันที และมันก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นมา หน้าต่างเควสที่ไม่รู้จักและคำสัญญา ภารกิจมาถึงแล้ว คุณต้องการยืนยันหรือไม่ ใช่ ไม่ใช่ ด้วยความตกใจ ฉันจึงได้กดตกลงไปตามสภาพ คำตอบที่ได้กลับมานั้น นี่มันคือ เควสหลัก แก้ไขโลกให้ถูกต้อง โลกนี้ประกอบขึ้นจากหนังสือที่คุณเคยอ่าน แต่ทว่า มีปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ และคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนแก้ไขมันได้ เควสหลัก แก้ไขโลกให้ถูกต้อง เนื้อหาหากคุณล้มเหลวในการทำให้นิยายทั้งสี่เรื่องที่บิดเบี้ยวกลับสู่สภาพเดิม ไม่ได้ เท่ากับตาย จะต้องตาย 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 จะตาย ตาย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ไหนบอกว่าถ้ากดแล้วจะรอดไง ไหนบอกว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ขอแสดงความยินดีกับการกดตกลงด้วยนะ เอาอีโมติคอนหน้าหมั่นไส้นี่ออกไป ไม่รู้หรือไงว่ามันเป็นข้อตกลงที่ไม่ยุติธรรมนะฮะ แต่ทางเดียวที่คุณจะสามารถรอดชีวิตได้ก็คือวิธีนี้ไม่ใช่เหรอ ในตอนนี้ร่างกายที่คุณสิงอยู่มีสภาพที่เพียงแค่มีชีวิตอยู่ก็เต็มกลืนละ หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป จะเสียชีวิตที่ไหนเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าไม่มีหอกนางฟ้าอันเล็กน้อยและแสนล้ำค่าแบบนี้ด้วยล่ะก็นะ ฮะ คงต้องอธิบายเกี่ยวกับที่นี่ให้เข้าใจก่อนใช่ไหม มันต่างจากที่คุณคาดไว้น่ะ ที่นี่ไม่ใช่โลกจากหนังสือ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง พูดตามตรง มันก็คือโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาจาก การผสมผสานนิยายทั้งสี่เล่มของคุณที่เคยอ่านเข้าไว้ด้วยกัน ลองคิดดูสิ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าตัวละครหลักของเรื่องพยายามปฏิเสธชะตากรรมของตัวเอง ในตอนนี้ ที่นี่มีการปะทะกันระหว่างสี่โลกและตัวเอกหลายสิบคน แต่ในเดิมทีเรื่องราวต่างๆควรที่จะแยกออกจากกัน และเมื่อเวลาและพื้นที่เริ่มบิดเบี้ยวและหลอมรวมเข้าด้วยกัน ตัวเอกหลายๆคนก็ก่อให้เกิดข้อผิดพลาดในการตั้งค่าเนื้อเรื่อง พล็อตเรื่องของนิยายดั้งเดิมก็บิดเบี้ยวจนยุ่งเหยิงไปด้วยเช่นกัน ผู้ชี้นำ แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องให้ตรงตามต้นฉบับทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ คุณแค่ต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่หลุดออกจากโครงเรื่องหลักของต้นฉบับ ฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน นี่มันหมายความว่ายังไง นี่มันไม่ใช่แล้ว ควรจะให้ฉันเป็นตัวเอกหรืออะไรทำนองนั้นสิ แบบนี้มันจะอ่อนแอเกินไปแล้วนะ ตัวเอกนั้นคือกุญแจสำคัญ อะ นี่มันอะไรอีกเนี่ย เมื่อคุณเห็นตัวละครหลักสัญญาณจะส่งเสียงให้คุณได้รู้ว่าเขาคือตัวหลัก จงใช้เบาะแสนี้แล้วดำเนินเนื้อเรื่องตามที่คุณรู้จากในหลายๆเรื่อง ไอ้นี่มันไม่คิดจะฟังคำพูดของฉันเลยหรือไง ไม่ต้องกังวลไป ยิ่งคุณพยายามหาตัวเอกมากเท่าไหร่ สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นตามไปด้วย แต่หากคุณละทิ้งหรือทำมันอย่างไม่เอาใจใส่ สุขภาพของคุณจะลดลงอีกครั้ง ดังนั้นโปรดระวัง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันทำทุกอย่างที่นายบอก ฉันจะได้กลับบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่เพียงแค่การกลับบ้านเท่านั้น เรายังทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงทุกอย่างอีกด้วย นี่มันเป็นเควสหรือการข่มขู่กันแน่เนี่ย และนี่คือจุดเริ่มต้นของการดิ้นรนของฉัน ดาริน เอสเต ในการค้นหาตัวละครหลัก แต่ทว่า ฉันจะไปหาตัวเอกที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนได้ยังไงกัน ในโลกของโรแมนซ์แฟนตาซีที่มีทั้งวีรบุรุษที่ได้ชัยชนะเหนือราชามาร อีกทั้งยังมีเรื่องที่อาณาจักรที่มีเจ้าหญิงที่สวยที่สุดอยู่อีกด้วย หรือในบางครั้ง ลูกสาวของราชามารหรือหลานสาวของผู้ก่อการกบฏก็กลายเป็นตัวเอกได้เช่นกัน แน่นอนว่าไม่มีลักษณะเรื่องเฉพาะที่จะบอกได้ชัดเจน ไม่ใช่มันมีอยู่นี่ อืม จริงๆแล้วในตัวละครชายของโรแมนต์แฟนตาซีมีกฎตายตัวอยู่ และจะไม่มีข้อยกเว้นเด็ดขาด ยิ่งใหญ่ เก่งกาจ หนุ่มโรแมนต์ ลูกแมวจอมซน แน่นอนว่า ความหล่อแบบไม่น่าเชื่อไงล่ะ ดังนั้นฉันถึงได้เริ่มรวบรวมภาพที่คิดไว้จากทั่วทั้งอาณาจักร แต่ในหนังสือที่ฉันเคยอ่านนั้น ในบรรดาพวกเขา พอนึกดูแล้ว ริสเคยไปวังหลวงและไปงานการเต้นรำอยู่บ่อยๆใช่ไหม เธอเคยเห็นคนในภาพเหมือนเหล่านี้ ตัวเป็นๆหรือเปล่า ในกลุ่มเหล่านี้มีคนที่หน้าตาต่างจากของจริงบ้างไหม เออ ฉันไม่แน่ใจว่าควรพูดเรื่องแบบนี้ดีหรือเปล่า บารอนแอรอนคนที่สองจากซ้าย และไวเคานต์เอโนคคนที่สี่จากขวา และคนที่อยู่ข้างๆนั่นคือยองซิก ดูเหมือนว่าจะถูกอวยให้ดูดีเกินจริงไปนิดหน่อย <laughs> เฮ้ มีการอวยเกินจริงในโลกต่างๆจริงๆซะด้วย เกือบโดนหลอกซะแล้ว แต่จะว่าไป ตั้งแต่เมื่อกี้นี้ฉันคิดว่ามัน มันเยอะมากจริงๆน่ะ ภาพจำนวนมากเหล่านี้จะเอาไปใช้ทำอะไรกันนะ นี่ก็ลดจำนวนลงไปมากแล้วนะ ตอนแรกในห้องนี้มันยังใส่ไม่พอเลยนะ ขอบคุณริสที่ทำให้ฉันกำจัดมันออกไปได้อีกตั้งสามชิ้นแน่ นี่มันถือว่าดีแล้วใช่หรือเปล่า ใช่ การกรองเป็นไปได้อย่างราบรื่นนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ปัญหาก็คือแมวซนที่ยังเหลืออยู่ ทำไมแต่ละคนถึงหล่อขนาดนี้ แถมยังมีนิสัยที่แย่ๆติดมาด้วยซะงั้น ถึงมันจะเป็นแค่ภาพเหมือนก็เถอะ จะจัดการยังไงดีล่ะเนี่ย นี่ถือเป็นกรรมของฉันเลย หรือฉันควรเรียกมันว่าโชคร้าย หรือโชคดีกัน ตั้งแต่เจ้าชายดยุคจากเมืองเหนือ นักเวท จนถึงอัศวิน ฉันผู้ที่รักชายทุกคนในโลกโดยไม่มีอคติ แม้มันจะเป็นเช่นนั้น ฉันก็ยังมีความชอบที่ชัดเจนในเรื่องของบุคลิกภาพ นั่นคือชายหนุ่มที่เย็นชาและโหดร้ายถึงขั้นสุด แน่นอนว่าถ้าเป็นในชีวิตจริง นี่ก็คือประเภทที่ฉันไม่อยากจะเจอเลย แต่นี่มันก็แค่นิยาย มันเป็นเรื่องแต่งของคนเรา คงไม่เลือกคู่ชีวิตจริงจากตรงนั้นหรอกจริงไหม ฉันคิดอย่างนั้น ถ้าฉันรู้ว่าเป็นแบบนี้ แล้วก็คงเลือกเฉพาะพระเอกที่มีเสน่ห์ หวานละมุนแล้วก็สดใสไปแล้ว ทำไมฉันถึงต้องมานั่งพูดคุยและตรวจสอบพวกเขาทีละคนด้วย ด้วยร่างกายที่อาจตายเพียงเพราะลมพัดแบบนี้ ในขณะที่เขากลายเป็นคนที่ตรงกับรสนิยมของฉันเกินไป จนทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นอีก นี่ริส คนนี้ใครน่ะ เธอรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใคร คงจะไม่พูดเวอร์ไป สายตาที่ดูเหมือนจะฆ่าคนตายแบบนั้น ลักษณะใบหน้าที่คมกริบจนเหมือนจะบาดคนได้ ฉันคงไม่เคยพลาดงานที่มีตัวละครแบบนี้แน่ๆ อะไรนะ ถามว่าเขาเป็นใครเหรอ ดาลีน เขาคนนั้น เธอกำลังพูดถึงองค์ชายลำดับที่สองอยู่นะ เธอมาสาย เธอตั้งใจจะให้ฉันรอไปอีกนานแค่ไหนกัน